ສຸກສະບາຍດີພີ່ນ້ອງເຮົາ <laughs> ພົບກັບຂ້າພະເຈົ້າເຮຍໝິງ ຊີເອັກ ຈະເລີນຊັບ ຈຳກັດຜູ້ດຽວ ສຳລັບມື້ນີ້ມາທັກທາຍສະບາຍດີກັນ ເຊິ່ງ ເປັນວັນ ອາທິດ
ໂອ້ ເພິ່ນຊື້ ປະໄວ້ຊື່ ເຈົ້າ ຊື້ ປະໄວ້ແລ້ວ ລໍ ຖ້າເວລາ ເຮົາ ລົງທຶນ ໄປແລ້ວ ເຮົາຈະ ບໍ່ຢູ່
ເຊິ່ງ ເປັນ ມື້ ພັກຜ່ອນ ຂອງ ຫຼາຍໆ ຄົນແຕ່ ເປັນມື້ ທີ່ ເຮົາເຮັດວຽກ ເພາະເຮົາເຮັດວຽກບໍ່ມີມື້ວັນເສົາອາທິດເນາະ ສຳລັບມື້ນີ້ກັບຈະມີກ່ອງດຳໆເນາະ ກ່ອງດຳ
ບາງບາງສ່ວນ ບາງ
ໆ ທີ່ທີ່ມີຄົນ ເອັຟ ຊີ ມາໃຫ້ເນາະ ເຊິ່ງຈະເປັນຜູ້ບໍລິຫານຜູ້ຈັດການສ່ວນຕົວ ທີ່ເມື່ອຄືນນີ້ເຫັນຢູ່ ເອັຟ ຊີ ແຕ່ບໍ່ຮູ້ວ່າ F ຫຍັງ ແຕ່ມາຫ້ອງການມື້ເຊົ້ານີ້ເນາະ ເຮົາຜູ້ດີເຊື່ອງເຫັນຢູ່ກ້ອງໂຕະເຮັດວຽກ ກໍເລີຍວ່າ ມັນ ເອັຟ ຊີ ອີ ຫຍັງ ເປັນກ່ອງ ດຳໆ อยู่นี่นะ
ແມ່ນ ເຈົ້າ ຜ່ອນ ຍາວ ໜຶ່ງປີ ມີ ເງິນເດືອນ
ເຮົາຈະມາແກະເບິ່ງ ວ່າ
ເຈົ້າ ມີຖ້າ ຜ່ອນ ຍາວໜຶ່ງ
ຜູ້ ບໍລິຫານ ຜູ້ຈັດການສ່ວນຕົວຂອງເຮົານີ້ເພິ່ນ ເອັຟ ຊີ ອີຫຍັງໃຫ້ເປັນຂອງຂວັນວັນອາທິດວ່າຊັ້ນເນາະ ໂອເຄ ກ່ອນຈະມາແກະກ່ອງດຳໆນີ້ນຳກັນເນາະ ເຮົາໄປພັກຊົມໂຄສະນາຈາກບໍລິສັດ ຊີ ເອັກ ນຳກັນເສຍ ກ່ອນ ເນາະ
ຈ່າຍ ກ່ອນ ສາມສິບເປີເຊັນຂຶ້ນ ໄປ
ຈັກ ໜ້ອຍໜຶ່ງ
ທີ່ເຫຼືອ
ຂັ້ນໂຄສະນາກ່ອນເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ດິນງາມ ລາຄາຖືກ ບໍລິການດີ ຕ້ອງບໍລິສັດ ຊີ ເອັກ ຈະເລີນຊັບຈຳກັດຜູ້ດຽວເດີ້ພີ່ນ້ອງ ພິເສດຊື້ໃນຊ່ວງທ້າຍປີ ສອງພັນຊາວ ນີ້ ມີຂອງແຈກຂອງແຖມອີກຫຼາກຫຼາຍລາຍການ ຂໍ ຂອບໃຈ
ການ ການການການ
ຜ່ອນກັນ ເອີ ຜ່ອນໄດ້ເດືອນເທົ່າໃດນະ
ແລ້ວກໍວ່າໄປກັບ ໂຄສະນາດີໆ ຈາກ ຊີເອັກ ທີ່ນຳ ມາຕ້ອນມາຝາກ ສຳລັບ ລູກຄ້າ ທີ່ຕ້ອງການດິນງາມລາຄາຖືກບໍລິການດີ ຕ້ອງ ຕິດຕໍ່ ໄປ ທີ່ ຊີ ເອັກ ຈະເລີນຊັບ ຜູ້ບໍລິຫານການຕະຫຼາດໂຄດໃຈດີເລີຍ <laughs> ໂອເຄ ສຳລັບກ່ອງດຳໆນີ້ ມັນຈະມີ ຫົວຂໍ້ວ່າ
ຄ່າ ຄ່າຈ້າງ ເຮົາກຳນົດ ໄວ້ແລ້ວ ເຮົາ ກໍຕາມ ມາເລີຍ ນີ້ ອັນນີ້ ຕົວການ ຜ່ອນ ອ່າ ສາມສິບເປີເຊັນກໍຄື
ຝາກເຖິງ
ລວມກັບອັນ ຄ່າດິນ ເນາະ
ເຮຍໝິ ງ ອາຍຸນ້ອຍຮ້ອຍລ້ານ ທີ່ບ້ານ ດອນນຸນ
ຄ່າດິນ ກໍ ສາມລ້ານ ສອງ ແສນເນາະ
ເນາະ ຈາກ ດົງຄຳຊ້າງ ແຕ່ບໍ່ ໄດ້ລະບຸ ວ່າແມ່ນອີຫຍັງ ເຊິ່ງເຮົາຈະມາ ແກະ ກ່ອງ ໄว้ນຳ ກັນວ່າມັນຈະແມ່ນ ອີຫຍັງ ເນາະ ມາເອົາໄປຕາກ້ອງຂອງເຮົາ
ສາມ ລ້ານ ເຈັດ ສາມສິບເປີເຊັນ ມັນ ຫານ ຮ້ອຍ ມັນຖືກ ເທົ່າໃດ ນະ ມັນ ຖືກຢູ່ອ່າ
ແກະກ່ອງ ເຮົາก็
ປະມານຫ້າລ້ານ ປະມານຫ້າ ລ້ານ
ຈີກ ໂລດແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍ
ຫ້າລ້ານນີ້ແຫຼະ ສີ່ ສີ່ຫ້າ ລ້ານ
ໜ້າ ຈະເປັນບໍ່ແມ່ນ iPhone ສິບສອງหรอก ถ้า iPhone สิบสอง น่าจะบ่กล้องใหญ่ปานนี้ แต่ว่าจะเป็นตู้เย็นน่าจะบ่แม่น <laughs> ตู้เย็นก็น่าจะบ่แม่น
นั่นแหละเจ้า ດຽວຢູ່ການບ້ານ เราค่อย
อืม กล้องอ่าแทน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 
One, two, three, come on!
Come on, come on.
ກໍໄດ້
มันก็จะเป็น
ເຂົ້າໃຈ
เกิบพี่น้องเนาะ เป็นเกิบ แต่ว่าก็
ຖ້າ ຜ່ອນເປັນເດືອນ ຜ່ອນເປັນ ງວດ ນະ ກໍເຮົາຈະ ในสัญญาที่ว่าเออ
เกิบหนัง น่าจะ
สมมติว่าเป็นเป็นงวดงวดหนึ่งงวดงวดละเท่าไหร่
ทนอยู่เพราะว่ากัดบ่เข้า <laughs> โอเคงามอยู่เนาะงามอยู่เป็น
สามล้าน สี่ล้าน เราก็เปิดไว้ไหน
ทางผู้จัดการส่วนตัวเพิ่นเพิ่นเอฟซี
แต่ว่าถ้าสมมติว่าแต่เจ้าเจ้ามีฮอดสามล้านนะเจ้ามีฮอดสามล้าน
ให้เมื่อวานนี้ เป็นเกิบที่ใส่ในการ
เจ้ามีเท่าไหร่เจ้าก็สามารถถอนมาได้
ลุยตม แล้วก็เกือกขี้ฝุ่นเนาะเพราะว่าคู่เก่าอันที่เพิ่นเอฟให้ในช่วงเดือนก่อนนั้น
ถ้าแสนหมดถอนมาได้ เออ แล้วช่วงนี้เนาะเรามาไล่
มันก็เริ่มเก่าแล้ว เนาะสำหรับ
อ้ายเรามาไล่สดกันนะ
อ่าก็อยากขอบอกขอบใจสำหรับผู้
เพราะว่าเจ้า
เอฟ ซี ให้เด้อ เอฟ ให้เด้อแต่การจ่ายหันก็แม่นบ่รู้ว่าชำระแล้วหรือยัง <laughs> เนาะเป็นเป็นเกือบ เอ่อโอเคอยู่เป็นเกือบที่เรามักใส่เพราะว่า
บ่ตัวนี้แม่ว่าออกออกก่อน
เวียกของเรานะมัน มันได้ลงลุย
ออกก่อนอยู่อ่า
สนามตลอดเข้าป่าตลอดเนาะมันเกือบกับบูให้นาตลอดเนาะใส่รุ่นนี้มันจะโอเคแน่หน่อยนึง
อยู่ หกเดือน แล้วก็มาไล่ให้เจ้า
แต่ว่ามันกันน้ำได้
เพราะว่าตัวจ่ายเจ้าก่อนแล้วก็ตัวแทนเจ้า
แล้วก็ มัน
จะเป็นตัวแทน
เป็นราคาที่บ่แพงหลายสำหรับคนติดดินติดดินงบน้อยๆคือเอาพอใช้ได้ผู้ละแสนแสนปลายนี่ก็ถือว่าโอเคอยู่เนาะเฮาหากว่าเห็นเพิ่นก็มาปะไว้กองโต๊ะเฮ็ดเวียกนี่ก็เป็นเกิบงามเลยพี่น้องเอ้ยขอบใจเด้อ
มันมันก็บ่ไกลเลยเฮามันมีหลาย
ขอบใจผู้ซื้อให้เด้อน่าจะเป็นสาวล่ามหาทรัพย์ที่ซื้อให้เป็นของขวัญหรือว่าเป็นการที่ยั่วใส่เฮาหาเงิน
เฮามีแถวเวียงแถวเพิ่มก็หลายอยู่
<laughs> โอเคนะอ่ะเกิบงามก็ว่ากันไปสำหรับผู้ใดที่อยากได้ดินงามราคาถูกอย่าลืมเด้อพี่น้องเฮาช่วงนี้ ซี เอ็กซ์ เพิ่นจัดโปรโมชั่นก็คือเฮาจัดโปรโมชั่นให้ผู้ใดที่ซื้อดินกับเฮาจำนวนหนึ่งไร่ขึ้นไปอย่าลืมของลดแลกแจกแถมกันเนาะและท้ายปีสองพันยี่สิบนี่ ซี เอ็กซ์ มีโปรโมชั่นแจกดิน เนาะจำนวนสองไร่และยังมีเครื่องใช้ไฟฟ้าอีกหลายรายการฝากติดตามกันแน่เด้อขอบคุณขอบใจเนาะ ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันกับ ซี เอ็กซ์ เจริญทรัพย์เนาะสำหรับ คลิปนี้ขออวยชัยให้พร ทุกคนทุกสหายทุกท่านที่ประกอบเรื่องงานใดก็แล้วแต่ขอให้ประสบผลสำเร็จท้ายปีแล้วก็มีอายุวันนะสุขะพละมั่นยืนมั่นยืนเนาะมีความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามีให้เงินไหลนองทองไหลมาค้าขายร่ำรวยร่ำรวยพี่น้องบ๊ายบาย